นิดนึงนะคะ คนน้อยนิดนึงพอดีไปทานข้าวมาแล้วก็ เอ่อไปทานข้าวเสร็จยายก็เลยเดินมาที่นี่นะคะ มาตรงเที่ยวนะคะ เอฟ ซี วันนี้วันนี้หนาวนะคะ ตอนนี้หนาว สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ยายพามาเที่ยวหอนาฬิกาในที่ คนเยอะมากเลยตอนนี้นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า พอดีไปทานอาหารญี่ปุ่นแล้วก็เลยเดินมาเลย เพราะว่าอาหารญี่ปุ่นก็อยู่ในตึกนี้นะคะดูห้างนี้นะคะ ก็ทานเสร็จลูกสาวก็บอกว่าแม่ หนูขี้เกียจเดินแล้ว หนูกลับห้องก่อนนะ เออถ้างั้นแม่ไปถ่ายคลิปนิดหนึ่งก่อนแล้วแม่ค่อยตามไป สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปตรงนี้นะคะ ยายจะไลฟ์สั้นๆนะคะ ไลฟ์ไม่ยาวนะคะ ไลฟ์ไม่ยาวนะคะ จะไลฟ์สั้นๆ นี่นะคะ ยายจะให้ดูข้างหน้านะคะ คนก็จะเยอะประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ให้อ่านแปลเอาเองเด้อจ้ะ ยายพูดไม่เป็นเด้อภาษาจีนภาษาอะไร จะถ่ายหนังตัวหนังสือให้ดูว่าอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถ้าเดินเข้าไปข้างในนะก็เป็นที่เที่ยวเหมือนกันนะคะ เดินเข้าไปตรงนู้นก็จะเป็นหมาล่านะคะ เอฟ ซี นะคะ ส่วนมากคนก็จะมาตรงนี้กันนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อ่านเอาเองเด้อจ้ะ ยายอ่านไม่เป็นเด้อ รู้แต่ว่าอยู่เฉิงชิ่งก็พอแล้ว ดอกไม้จริงนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมนะคะ ดอกจริงนะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ รอคิวเข้าไปถ่ายรูปนะคะ เอฟ ซี นะคะ ห้างรอบๆก็จะเป็นห้างทั้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ จะเป็นห้างทั้งหมดเลยนะคะ มีแต่ห้างยี่ห้อดังๆ กระเป๋าดังๆนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ กับสมร ชาแนลจ้า สวัสดีทุกกำลังใจ สวัสดีทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ ตอนนี้สี่ทุ่มแล้วนะคะ นาฬิกาดังเป๊ะเลยนะคะ สี่ทุ่มแล้วนะคะ ที่บ้านเรากี่ทุ่มไม่รู้แต่ที่นี่สี่ทุ่มนะคะ
对号。
บ้านเราก็น่าจะสามทุ่มใช่ไหมคะ เพราะว่าที่นี่สี่ทุ่มมันเกิน มันเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ เร็วกว่าบ้านเราหนึ่งชั่วโมงนะคะ
哎呀，那站了一个人，可能就你俩吧。你让小这个来点，哎，啊，
เนี่ยสี่ทุ่มเห็นไหมคะนาฬิกาดังแล้วนั่น เนี่ยเขาบอกแล้วเห็นไหมสี่ทุ่มนะคะ สี่ทุ่มนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ จะให้ดูไฟห้างแต่ละห้างนะคะนี้ มีแต่ยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ
人比较少，人稍微大点的人，人有点。
还是一个。
三斤代表五二零嘛，三数都一样的。
我拿着没用。
你送给那个回来几点嘛？两个一人送一个嘛。
就这个
帮妹妹开个箱嘛，
这这不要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 。
哎呦！
你看这人家我我送了这。
สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกกำลังใจ สวัสดีทุกท่านจ้า อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ โอ้เขาถืออันนี้มามาทำความ เขามาทำของหวานหกนะคะนี่ดูนะคะ สวัสดีค่ะ เทหมดเลย สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ยายก็ไม่ได้ทาแป้งมา <laughs> หน้าก็เลยดำปิดๆเลย ยายไม่ได้ทาแป้งมาเนาะ ยาย หน้าก็เลยดำ
他们能一人拿。
ยายจะไลฟ์ไม่ไม่นานนะคะ เอฟ ซี จะไลฟ์สั้นๆนะคะ ยายก็ลงไปหลายคลิปแล้วนะตรงนี้นะคะเฉพาะตรงนี้ยายลงไปหลายคลิปแล้วนะคะ ใครได้ดูคลิปยายมั่ง อันนี้ก็เป็นร้านอาหารทางทางขึ้นไปร้านอาหาร เหมือนข้างโรงแรมยายขึ้นไปก็จะเป็น เป็นอะไรนะเป็นร้านอาหารแล้วก็ เป็นดอกไม้จริงทั้งหมดเลยนะคะ คนคนไม่เยอะเท่าวันนั้นนะวันเขากลับไปหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ คนเขากลับไปหมดแล้ว เขาไปทำงานหมดแล้วนะ ปกติคนจะเยอะนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ดอกไม้สวยๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวยค่ะ
Hey, do you like? Uh, you know, I I wanna ask. Uh,
เขาก็เดินไลฟ์สดคุยกับเพื่อน เพราะว่าที่นี่เขาเล่นแต่ TikTok นะเขาไม่ได้ มี YouTube เหมือนบ้านเรานะ เพราะว่าที่นี่เขามีแต่ TikTok แค่นั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ อ่านว่าอะไรยายอ่านไม่ออกนะคะลูกสาวไม่มาถ้าลูกสาวมาเขาอ่านเป็น ลูกสาวเขาอ่านได้เขาเขียนได้ยายไม่รู้เรื่อง เพราะว่าลูกสาวขอตัวไปบ้านไปเข้าบ้านแล้วเข้าที่พักแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนลจ้า นู่นฝั่งนู่นคนก็หลายหลาย นี่นะคะอีกทีนะ คนหลายสุดซอยเลยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมร ชาแนลจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ยายจะอ่าไลฟ์สั้นๆนะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะลงไลฟ์นะคะ ไลฟ์ไม่ยาวเด้อจ้ะ ดอกไม้สวยๆต้องคู่กับคนสวยๆตอนนี้เขาก็ ตั้งแถวถ่ายรูปกันอยู่ยายก็จะไปถ่ายเหมือนกัน เดี๋ยวก็สิกลับบ้านแล้วยายกับบ้านได้ถ่ายแล้วนี่ เดี๋ยวยายจะถ่ายมั่ง นี่ดอกไม้จริงนะคะไม่ใช่ดอกปลอมนะดอกจริงนะคะ ดอกจริงค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะตอนนี้ ก็ยายจะให้ดูหอนาฬิกาตรงนี้นะคะ หอ